สวัสดีครับ ก็ต้อนรับคุณผู้ชมแฟนๆ volleyball จากทาง Channel วอลเลย์บอลทุกท่านนะครับ เข้าสู่ในช่วงของคลิปประจำวันนะครับ วันนี้ก็วันที่หนึ่งกรกฎาคมแล้วนะครับ แน่นอนครับ การแข่งขันกีฬา volleyball ของศึกชิงแชมป์มหาวิทยาลัยอาเซียนประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งเป็นครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด จัดการแข่งขันกันที่เมืองซูราบายาประเทศอินโดนีเซียก็จบลงไปอย่างเป็นทางราชบุรีนะครับ เอ้ยทางการสินะครับ แน่นอนครับทีมหญิงของเราในวันนี้นะฮะลงเล่นในรอบชิงชนะเลิศครับ กับภาพที่คุณผู้ชมกำลังได้เห็นอยู่นี้ก็คือเจอกับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับ ชาติเจ้าภาพซึ่งเราเพิ่งเจอมาเมื่อวานนี้เองนะครับ เมื่อวานก็เหมือนเป็นแมตช์นัดสุดท้ายของรอบแรกแล้ววันนี้ก็เป็นแมตช์จริงนะครับ เมื่อวานเป็นแมตช์อุ่นเครื่องไป วันนี้เราก็ เอาชนะไปได้อีกครับ ย้ำแค้นไปได้อีก สามต่อศูนย์ เซตนะครับ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด และ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด นะครับ ก็คว้าเหรียญทองกลับบ้านได้แบบไม่ยากเย็นนะครับ เนื่องจากผลงานของเราเนี่ยลงเล่นทั้งหมด สี่ เกม ก็คือรอบแรก สาม เกม เราก็ไล่เอาชนะเมียนมา เอาชนะสิงคโปร์ เอาชนะอินโดนีเซีย จนวันนี้นัดชิงชนะเลิศเราก็ย้ำแค้นเอาชนะเจ้าภาพได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่เสียเซตแม้แต่นัดเดียวนะครับ สถิติยอดเยี่ยมมากลูกทีมของทางโค้ชแจ็คมนชัยอุณหกะนะครับ แล้วก็ผู้ช่วยอีกทั้งสองท่านก็คืออาจารย์ สุบรรณผวดทอง แล้วก็ ทางโค้ชสุรศักดิ์ทรัพย์เพิ่มนะครับ ก็เป็นการรวมพลังกันจากสามสถาบันนะครับ โค้ชใหญ่จากรัตนบัณฑิต ผู้ช่วยอาจารย์สุบรรณก็มาจาก ธุรกิจบัณฑิต แล้วก็ อาจารย์สุรศักดิ์ทรัพย์เพิ่มนี่ก็มาจากศรีปทุมนะครับ ไปดู performance box score ของน้องๆนักกีฬาในรอบชิงชนะเลิศนิดนึงนะครับ ก็วันนี้แน่นอนอาจารย์แจ็คก็เน้นนะครับ อาจจะไม่ได้ปล่อยผู้เล่นสำรองลงไปเล่นมากนักนะครับ หลังจากในรอบแรกเนี่ยก็หมุนเวียนกันจนได้ลงเล่นกันครบทุกคนนะครับ วันนี้คนที่ทำแต้มได้สูงสุดนะครับ ก็เป็นดลพรสินโพนะครับ หรือว่าน้องยูฟ่านั่นเองนะครับ ลงเล่นไปสามเซตเต็มๆเลยยืนตัวจริงนะครับ แล้วก็ ทำไปถึง สิบสี่ คะแนนนะครับ เช่นเดียวกันกับทางหมายเลขหนึ่งน้องนกวิรัญยุภาอินจันทร์นะครับ ก็ สิบสี่ คะแนนเหมือนกันนะครับ ก็เป็นดาวตบตัวฉกาจที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับ ของทางรัตนบัณฑิตนะครับ ขณะที่ลองลองลงมาก็จะมีธีรวรรณแสงอบนะครับ กัปตันทีมผู้เล่นตำแหน่งบอลเร็วเนี่ยก็ทำไปถึง สิบ คะแนนนะครับ ทำไปถึง สิบ คะแนนเลยทีเดียว แล้วก็กันที่มาเอกปัชชาก็ทำไป แปด คะแนนนะครับ กัญญารัตน์ขุนเมืองน้องโบทำไป เจ็ด นะฮะ ก็โหถือว่าเป็นการกระจายการทำคะแนนที่ยอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับ ผู้เล่นของทางทีมหญิงของศึกมหาวิทยาลัยชิงแชมป์อาเซียนครั้งนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าทีมชุดนี้เนี่ยมีใครกันบ้างนะครับ เพื่อให้เป็นเกียรติเป็นศรีแก่ทั้งตัวนักกีฬาและก็ตัวโค้ชนะครับ รายชื่อนักกีฬาก็จะมีดลพรสินโพนะครับ จิรพานาหัวหนอง สุพัชชาคำตารักษานะครับ ไกรรัตน์ขุนเมือง สภาสู่สุข ธีรวรรณแสงอบ และวิรัญยุภาอินจันทร์ อันนี้จากรัตนบัณฑิตนะครับ กันที่มาเอกประชาครับ และปริชาอินทรสิทธิ์จากธุรกิจบัณฑิตนะครับ วรัญญาศรีละออง และอมรดาเลิกสว่างจากมหาวิทยาลัยศรีปทุม แล้วก็ณัฐิมากุบแก้วครับ จากมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ ก็ถือว่าเป็นชุดนักกีฬาที่ โอเคแหละ อาจจะขาดตัวหลักบางคนนะครับ ที่ไม่ได้เล่นในส่วนของกีฬามหาวิทยาลัยชิงแชมป์แห่งประเทศไทยในช่วงต้นปี แต่ก็ถือว่าผู้เล่นชุดนี้เนี่ยก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมชนิดที่เรียกว่าไม่แพ้ บรรดาซูเปอร์สตาร์เลยนะครับถ้าหากว่าได้ซูเปอร์สตาร์กลุ่มนั้นเข้ามาช่วยเนี่ยดีไม่ดีทีมนี้ก็อาจจะโหถือว่าถล่มคู่แข่งชนิดที่เรียกว่าสกอร์ขาดลอยกว่านี้ในทุกเกมก็ได้นะครับนี่ก็เป็นภาพการฉลองแชมป์รับเหรียญรางวัลนะครับของบรรดานักกีฬาจากมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตอ้าวขออภัยครับจากบรรดาทีมที่รวมกันมานะครับเป็นในนามทีมของนักกีฬาทีมหญิงมหาวิทยาลัยชิงแชมป์อาเซียนนะครับวันนี้ครับเรามีบทสัมภาษณ์นะครับจากทาง ธีรวรรณแสงอบกัปตันทีมแล้วก็น้องดีมกันที่มาเอกปัชชานะครับส่งตรงมาจากเมืองสุราบายาประเทศอินโดนีเซียก่อนที่น้องๆจะเดินทางกลับประเทศไทยกันในวันพรุ่งนี้นะครับน้องๆรู้สึกอย่างไรบ้างกับการคว้าแชมป์ครั้งนี้ไปติดตามพร้อมๆกันได้เลยครับณบัดนี้
ในชุดชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ ที่วันนี้เพิ่งจะคว้าแชมป์ไปหมาดๆเลยคว้าเหรียญทองกลับบ้านกันนะครับ อยู่กับน้องเมธิราวรรณแสงอบนะครับกัปตันทีมชุดนี้แล้วก็น้องดีมกันที่มาเอกประชาสวัสดีน้องทั้งสองคนด้วยนะครับ
ค่ะ
เอ้า วันนี้ได้แชมป์แล้วได้เหรียญทองกลับบ้านแล้วอย่างอันดับแรกให้พูดถึงผลงานของเกมนัดชิงชนะเลิศกับอินโดนีเซียในวันนี้ก่อนทั้งผลงานส่วนตัวของของน้องทั้งสองคนแล้วก็ผลงานโดยรวมของทีมเป็นยังไงบ้างคะเอาน้องเมย์ก่อนก็ได้
ก็ถ้าพูดถึงผลงานส่วนตัวนะคะ ก็รู้สึกว่า พึงพอใจระดับหนึ่งค่ะ เพราะว่า คือด้วยสภาพร่างกายตัวเองก็ไม่ได้ฟิตอะไรขนาดนั้น เพราะว่าหนูก็อยู่ในช่วงฝึก ทำสถิติของทีมชาติด้วยก็เลย ไม่ค่อยได้ดูดูแลร่างกายตัวเองค่ะ แต่ว่า ถ้าพูดถึงฟอร์มก็ถือว่าโอเคค่ะ แล้วก็โดยรวมของทีมนะคะ หนูรู้สึกว่าพอพึงพอใจมากค่ะ เหมือนเหมือนเราดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ มีข้อผิดพลาดตรงไหนเราก็แก้ได้ได้ได้ทันทีค่ะ
ครับน้องเมย์เจอเออน้องดีมเจอเลยจ้ะ
สำหรับหนูเหรอคะ สภาพสำหรับสภาพหนูเอง หนูก็ ถือว่าเล่นได้ดีระดับหนึ่งค่ะ ถึงแม้ว่าบางวันมันอาจจะไม่ไม่ไม่ดีบ้าง <laughs> แต่ถ้าถ้าแบบว่าเรารวมทีมกันเนี้ยค่ะ ก็ถือว่าทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากค่ะ
ครับน้องดีมครับเอ่อครั้งนี้ได้มาร่วมงานกับโค้ชแจ็คมนชัยนี่ครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะ
โอเคงั้นพูดถึงการร่วมงานกับพี่แจ็คให้ฟังนิดนึงแล้วก็มาก็คือหลักๆเป็นทีมของชุด Rbac มาร่วมงานกับน้องๆ Rbac ชุดนี้แล้วก็พี่แจ็คเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ การได้มาร่วมงานกับ โค้ชแจ็คนะคะ อันนี้ก็คือแบบเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามนะคะ เพราะว่าหนูเคยไปแข่งมาแล้ว ม.อาเซียนแล้วก็ม.โลกอะค่ะ ก็ อาจารย์แจ็คก็ ดีนะคะ
ทำไมขำอ่ะ
อาจารย์แจ็คก็ดีค่ะ แล้วก็แบบว่าสอนสอนทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเวลาเราเล่นผิดพลาดหรือว่าการใช้ชีวิตในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แล้วน้องเมย์ล่ะครับวันนี้มีน้องๆจากสามสถาบันก็คือห้าคนทั้งใครบ้างอ่ะทั้งดรีมทั้งมิ้นท์ทั้งใบเตยทั้ง ใครคนนะ อีกสองคนก็หนิงแล้วก็สปายน้องๆทั้งน้องๆทั้งห้าคนเป็นยังไงบ้างครับ
ก็น้องๆทั้งห้าคนก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเราก็เจอไม่ว่าจะแมตช์มหาลัยหรือว่าไทยแลนด์ลีกก็ ก็คุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นคุ้นตาอยู่แล้วค่ะ ก็ รู้สไตล์การเล่น รู้ทักษะรู้ฝีมือกันอยู่แล้วค่ะ ก็
ครับ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก
สรุปว่าเราเล่นไปสี่เกมเนี่ยเราไม่เสียเซตเลยเนี่ย สรุปว่าสี่เกมที่เป็นแมตช์การแข่งขันในมออาเซียนแล้วก็แมตช์ที่เราไปอุ่นเครื่องกับทีมการไฟฟ้าของอาจารย์ชำนาญเนี่ยห้านัดเนี่ยแมตช์ไหนยากที่สุด
แปลกๆมากที่สุด
<laughs> หนูว่าแมทที่ไปลงกับอาจารย์ชำนาญน่าจะยาก
<laughs>
ยากยากยังไงครับยากยังไง
ใช่ค่ะ เขาเป็นผู้เล่น ที่โตกว่า แล้วก็มืออาชีพสูงกว่า แล้วก็มีผู้เล่นต่างชาติด้วย ระบบทีมเขาก็ดีดีค่ะ เพราะ
ครับ
เล่นยากค่ะ
อ่าสิ่งที่เรา ได้รับอ่ะนอกจากการชนะเลิศการได้เหรียญรางวัลกลับบ้านเราได้รับอะไรกลับมาบ้างจากการแข่งขันในครั้งนี้ครับ
ก็ <laughs> ก็น่าจะเป็นความยังไงอะคะแบบสนิทมากขึ้นต่างสถาบัน หรือไม่ก็แบบต่างเชื้อชาติต่างประเทศก็รู้รู้จัก มากขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ ชอบชอบการใช้ชีวิตที่อินโดนีเซียไหมครับ
ก็ อืม ก็ ก็ก็ได้อยู่ค่ะ แต่ว่ารถรถติดมากค่ะ
ครับ อ่าพี่ให้เลือก เอ็ม วี พี ในใจของทีมเราเนี่ยในสิบสองคนเนี่ยเพราะว่ามันไม่มีการประกาศรางวัลใช่ไหมพี่ให้เลือกแล้วกันในใจให้เราพูดชื่อออกมาว่าว่าเราคิดว่าใครในหนึ่งในสิบสองคนที่มี performance ที่ดีที่สุดในการแข่งขันครั้งเนี้ยน้องเมย์ก่อน
ยากจังเลยค่ะ <laughs> ขอ เลือกนกแล้วกันค่ะ
วิรัญยุพา
ใช่ค่ะ
น้องดีมเลือกใคร
หนูเลือกนกเหมือนกันค่ะ
โอ้โหนึกว่าจะเลือกแล้วไม่มีใครเลือกตัวเองนะ
ไม่มี
<laughs> โอเค ทำไมทำไมถึงเลือกนกทำไมถึงเลือกนกทำไมถึงเลือกนกอืม
เพราะ นกเล่นได้ดีค่ะในแต่ละแมตช์นกนก ทำ แบบว่า ทำคะแนนได้สูงสุดค่ะ แล้วก็แบบเล่นได้ดีอะค่ะ
ครับ อ่ะสุดท้ายแล้วก็แน่นอนแหละว่าคนดูสตรีมมิ่งหรือว่าดูผ่านการถ่ายทอดสดเนี่ยทั้งช่องทางของ YouTube ของอินโดนีเซียเองแล้วก็ทาง เอ็น บี ที ทู เอช ดี Sport เนี่ยสูงมากเลยนะครับเป็นหมื่นคนเลยให้คุยอะไรกับแฟนๆนิดนึงไหนๆพรุ่งนี้เราก็จะกลับบ้านละ เชิญ
ก็ก็ขอบคุณนะคะที่ที่ติดตามเชียร์ทีมชุดนี้ รายการนี้ไม่ว่าทีมชายหรือทีมหญิง ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจค่ะ
น้องดีมเชิญจ้ะ
ขอบคุณที่ติดตามพวกเรานะคะ แล้วก็ เอ่อ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
พี่ถามสั้นๆเลยคำสุดท้ายแล้วจะจะจะจบแล้ว เอ่อไทยแลนด์ลีกในช่วงสิ้นปีที่จะเกิดขึ้นเนี่ยอยู่ทีมเดิมกันไหมคะ
ค่ะทีมเดิมค่ะ
ค่ะ
ชัวร์นะ
ทีมเดิมค่ะ
<laughs> อ้าวโอเคไงก็ขอขอบพระคุณมากนะครับที่มาพูดคุยกับพี่แล้วก็ทีมงานของ
เดินค่ะ
volleyball แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยที่คว้าแชมป์ในศึกม.อาเซียนได้แล้วก็ขอให้โชคดีในเส้นทางต่อไปนะครับ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ขอบพระคุณ
ค่
ค่ะ
มากครับสวัสดีครับ
ะ